เก็บไว้ที่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ เก็บไว้ที่บ้านถ่ายรูปอะไรก็ได้ห้ามตัวเลขชุดนี้หาย นะครับ แล้วก็เนี่ยเวลาเก็บก็เก็บพร้อมตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้เปิดเบาะ นะครับ เก็บไว้เป็นชุดนี้นะครับเอาไว้สำหรับช่างนะครับ
อ๋อ ไม้เปิดเบาะ
มาส่วนมาที่ตัวรถนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พอมาถึงรถแล้วรีโมทไม่ต้องทำอะไรเลยพี่เหน็บไว้กับตัว นะครับ พอเหน็บไว้กับตัวเสร็จมาถึงเรากดนี้ ขอบคุณครับ
เราต้องเปิดให้อยู่สีเขียวก่อน
ใช่ครับ จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องปิดหรอกนะครับ
อ่ะเปิดไว้เลย
พี่ก็เปิดไว้อย่างนี้เลยใช่ครับเหน็บไว้กับตัวเลยนะครับ พอเวลามาถึงรถนะครับพี่กดหนึ่งครั้งครับ ให้ไฟลูกกุญแจขึ้นหน้าที่หน้าปัด นะครับ หรือสังเกตง่ายๆไฟที่วงแหวนติดสีฟ้า
อ่า
นะครับ เสร็จปุ๊บเราหมุนแก๊กแรกก่อน on นะครับแก๊กแรกก่อน on มีไว้ทำอะไรนะครับ ตรงคลิปนะครับ ตรงนี้นะครับพี่กดตัวนี้นะครับ กดด้านล่าง
อ๋อ
จะไปเปิดเบาะ นะครับ เอากดด้านบนนะครับจะไปเปิดเกี่ยวกับฝาถังน้ำมัน
อันนี้เติมน้ำมันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาปิดก็กดลงมาเฉยๆอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ต่อมานะครับ เวลาพี่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ถ้าสมมติในไฟดับนี้แล้วนะครับ ให้พี่กดหนึ่งครั้งก่อน ให้ไฟติดขึ้นมาก่อนทุกครั้งนะครับ
อ๋อ
แล้วหมุนที่กุญแจ นะครับ หมุนขึ้นมาท้ายสุดนะครับ จะเป็นระบบไฟเครื่องยนต์แล้ว นะครับ พร้อมสตาร์ทนะครับ วิธีการสตาร์ทกำเบรกหลังกดสตาร์ท แค่นั้นครับ โดยไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ ตรงนี้ก็ไฟบอกตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำแต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับ อันนี้ก็ไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉิน นะครับตัวนี้ก็ระบบ
อ๋อ
early stop
เออ
นะครับ early stop ก็เหมือนว่า เวลาเปิดระบบมันเนี่ยมันจะขี่ได้ไปรถไประยะทางหนึ่งนะครับ สมมติจอดติดไฟแดงนะครับเกิน3วินาทีนะครับตัวเครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัตินะครับ พอดับเสร็จปุ๊บพอไฟเขียวเราก็บิดคันเร่งไปต่อได้โดยไม่ต้องสตาร์ทนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้นะครับ ก็ดันสวิตช์นี้ขึ้นข้างบน นะครับ แต่ถ้าต้องการใช้นะครับ ให้ดันตรงนี้มาข้างล่างนะครับ ไฟสีเขียวจะติดขึ้นมานะครับมันคือตัวแสดงสถานะว่าพร้อมที่จะทำงาน นะครับ ส่วนหน้าปัดตัวนี้ก็จะบอกเวลา นะครับ บอกความเร็ว บอกน้ำมันนะครับ ยาวนี่ ตัวนี้ก็จะบอกอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ จับกิโล นะครับพอกดนะครับไล่มานะครับ ตัวนี้บอกกิโลรวมทั้งหมด นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบของตัวการล้อลื่นถลายหรือ โทษนะครับ เหมือนว่าการออกตัวล้อฟรีนะครับนี่ก็เป็นไฟบอก ABS เฉยๆ ตัวนี้พี่มีข้อสงสัยไหนไหม อย่างเนาะ พอลองสตาร์ทใช้งานได้ไหมครับ ผมขอรบกวนให้พี่สตาร์ทเครื่องให้ผมหน่อยให้ผมดูหน่อยรอบหนึ่ง
เหมือนที่เจ้า
ลองใช้
อันนี้คือเราไม่ต้องใช้ใช่ไหมเราเก็บไว้
ไม่ต้องจำเป็นเลยครับพี่ใส่กระเป๋าไว้เลยแต่ว่าข้อควรระวังนะครับอย่าไปใส่ใกล้โทรศัพท์ มันจะสัญญาณมันจะนี่กันนะครับมันจะลดสัญญาณตัวรถกับตัวรีโมทจะหากันไม่เจอ นะครับ เหมือนเราใส่ห้อยไว้ข้างๆตัวก็ได้นะครับผม พอมาถึงรถเราก็กดหนึ่งครั้งก่อนครับ
เปิดเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับกดปุ๊บ หมุนเปิดเบาะครับหมุนแก๊กนึงก่อนครับปุ๊บ
อันนี้คือเปิดเบาะ
ใช่ครับแล้วพี่ก็กดด้านล่างครับเปิดเบาะ พอดีเบาะมันยังไม่ล็อก กดแรงๆครับ
อ๋ออันนี้
กดด้านบนใช่ครับอันนี้คือเปิดเบาะนะครับกดด้านบนนะครับเปิดฝาถังน้ำมัน นะครับอันนี้ก็ปิด
นี่เราก็เปิดปกติ
ใช่ครับนี่ก็เป็นเก็บที่ฝาถัง นะครับผม เปิดไฟเครื่องยนต์ครับ ให้มีกดค้างอีกหนึ่งครั้งก่อน
กดเข้าไปอีกอ๋อ
นะครับใช่ครับเพราะว่าไฟมันดับลงแล้ว นะครับและพี่หมุนต่อได้เลยใช่ครับ
แล้วก็เปิดได้ อ๋ออันนี้แปลว่าสตาร์ทเครื่องได้
ใช่ครับวิธีการสตาร์ท พี่กำเบรกหลังครับแล้วกดสตาร์ทโดยไม่ต้องบิดคันเร่ง
นี่นะ
ใช่ครับ แค่นี้เองในการขับขี่
ถ้าเราปิดก็ปิดกุญแจธรรมดา
ใช่ครับปิดกุญแจธรรมดาเลย
อ๋อ
เวลาล็อกคอก็เหมือนกันนะครับ กดนิดนึงนะครับพออยู่จังหวะ
ดันเข้าไปไหม
off ดันเข้ามานิดนึงครับกดเข้ามานิดนึงแล้วก็หมุน แค่นั้นก็จะล็อกคอแล้ว
นี่เป็น นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นการรีวิว
ใช่ครับ
การซื้อรถใหม่แล้วครับ แล้วก็ช่างเทคนิคเขาจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้รถนะครับ
อ๋อโอเค ก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ปิด
สำหรับ ท่านผู้ชมที่
อ่ะ
เพิ่งซื้อรถใหม่หรือว่าไม่รู้กลไกและการสตาร์ทรถของ
กดไปนิดนึงครับกดเข้าไปก่อนดิ กดไปปุ๊บแล้วหมุนเนี่ยเป็นการล็อกคอ
CPX นะครับ
แล้วก็กดเข้าไปแล้วค่อยหมุนออก
แล้วก็ ใช่ครับคือการคลาย
อ๋อ
นี่ครับ
ครับ
อ๋อแล้วมันจะดับเอง
ใช่อันนี้ผมมีข้อควรระวังหนึ่งเรื่องนะครับในการล็อกเบาะนะครับในการดับเครื่องยนต์
ค่ะ
นะครับเพราะสมมติลูกค้าดับเครื่องยนต์เนี่ยไปจ่ายตลาดอะไรก็ตามนะครับ พอลูกค้าบิดเนี่ยปุ๊บ รถดับแล้วนะครับไม่ใช่ว่าดับเลยนะครับทีนี้มันจะเกิดอยู่คลายล็อกนะครับ เกี่ยวกับว่ามันจะล็อกเปิดเบาะไว้อยู่นะครับ ในกรณีลูกค้าไปจอดตลาดเนี่ยแล้วลูกค้ามันอยู่ล็อกเนี้ย
อ๋อ
แล้วลูกค้าไปแล้วเนี่ยเขาสามารถเปิดเบาะลูกค้าได้เพราะเขาแค่กดแค่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับเวลาปิดนะครับแนะนำให้ปิดให้สุดนะครับ
อ๋อปิดให้สุด
ใช่ครับ
ให้ดับไฟไปเลย
ใช่ครับ
ต้องปิดให้สุดขนาดนี้นะครับ ถึงจะโจรไม่เปิดเบาะได้นะครับ
เนี่ยครับเพราะมันมีข้อเสียอยู่นะครับ ครับ
ครับนี่ก็คือการ รีวิววิธีการซื้อรถใหม่และช่างเทคนิคครับและการวิธีการใช้ของ รถมอเตอร์ไซค์ของ CPX นะครับปีนี้เป็นตัวใหม่ ABS ดิ้นหน้าดิ้นหลังนะครับ นะครับ ก็
ครับ ขอขี่ปลอดภัยครับ
ครับ ครับ <laughs>
ทำให้เพิ่มทีละอันพอ เอาแค่ที่เราใช้ เหมือนพี่ผู้ชายเพิ่มไว้ดอกหนึ่งพี่ไว้ดอกหนึ่งแค่นั้นพอ นะครับเพราะว่าในการอายุการใช้งานเนี่ยมันมีการแบตหมด
อืม อ๋อ
นะครับ
เราชาร์จยังไง
ไม่ช้าครับตัวนี้มาต้องสั่งใหม่หรือเปลี่ยนถ่าน
เขาจะมีถาดค่ะถาด
อ๋อ
ก้อนเล็กๆใช่ค่ะ
ต้องมาซื้อใหม่ที่นี่ใช่ไหม
นี่มีเซลล์สาวสวยครับ
ใช่ค่ะสามารถสั่งได้ค่ะ
มาแนะนำ การใช้รถ
ใช่ครับสามารถติดต่อตรงนี้ได้เลย นะครับ เพราะหนึ่งระยะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง1,000 โลแรก1 เดือนนะครับเข้ามาหาผมเนาะจะได้มีการเปลี่ยนถ่ายนะครับการเช็คระยะเพราะไม่อย่างนั้นพี่จะหมดสิทธิการรับประกันนะครับ
1,000 โลแรก
เดี๋ยวผมเอาสมุดรับประกันให้พี่ดูครับ
ครับนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นการรีวิว วิธีการใช้รถ ของ PCX ครับรุ่นนี้ครับ แล้วช่างเทคนิคเขาจะแนะนำการ ใช้รถการสตาร์ทรถการล็อกเบาะการเปิดเบาะการเปิดฝาน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ เป็น ABS ครับ ดิส หน้าดิสหลัง
ข้างเซเว่น ตรงข้าม
เงินสดประมาณ120,000
ที่ก็ก่อน
นี่ครับ ซื้อเงินสดดีกว่าเงินผ่อน ถ้าเงินผ่อนก็ จะเสียดอกให้เขาเยอะนะครับ
ระยะการเปลี่ยน
นี่ครับ
ฮัลโหลแรก1 เดือน นะครับ พอของทางก่อน
ช่างเทคนิคและ
ที่พอถึงวัน
พนักงานสาวสวยเขากำลังแนะนำ
แต่ละรายการนะครับเดี๋ยวทางผมก็จะแจ้งว่าต้องมีการเปลี่ยนอะไรบ้างแต่ละกิโลนะครับ แต่รอบแรกนะครับ1,000 โลแรก1 เดือนอย่าขาดนะพี่นะเพราะไม่อย่างนั้นมันจะหมดสิทธิการรับประกันเครื่องยนต์และระบบพี่นะครับ
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ
ศูนย์บริการฮอนด้าทั่วประเทศไทย เรา